คนที่ฟังธรรมเป็นประจำประจำ ฟังให้บ่อยฟังให้มากจะเกิดความพิจารณาล่ะ แล้วก็มีความเปรียบความเทียบก็ลงความเห็นได้คือสรุปความเห็นด้วยตัวเองนั่นเอง สิฟังคำว่ารักใดที่จะเสมอด้วยรักตนเป็นไม่มี แต่ คนทางโลกก็สิเข้าใจอย่างหนึ่ง หมายถึง คนที่ บ่ฟังธรรม คนที่บ่ทันได้รู้ธรรมะบ่ทันได้ฟังธรรม ส่วนคนที่ฟังธรรมเรื่อยๆสิแยกแยะและพิจารณาเข้าใจคำว่ารักใดที่จะเสมอด้วยรักตนเป็นไม่มี สรุปเอาง่ายๆ ทางโลกเห็นแก่ตัว ทางธรรมนี่ เห็นโทษแห่งการเห็นแก่ตัว เห็นโทษเด้ จังว่าแต่ละคนแต่ละคน ถ้าเฮา สำหรับผู้ที่มาฝึกหัดปฏิบัติตนจริงๆถ้าเฮาสังเกตจิตสังเกตความคิดของจริงๆ เรียกว่าสติก็ว่า ถ้าเฮาออกจากลมหายใจ ออกจากความรู้สึกในกาย ออกจาก ความคิดที่ ความคิดที่แนบที่ติดอยู่กับลมหายใจความคิดหรือความรู้สึกที่แนบอยู่กับความรู้สึกในกาย คำว่าออกหมายถึงคิดถึงคนอื่น ถ้าเราคิดถึงคนอื่นสิ่งอื่น มันจะไปรักคนอื่นมันไม่ได้รักตัวเอง นี่ คำว่ารักคนอื่น โดยทางโลก รัก เอาไว้ครอบครองสนองตัณหาตน บ่ได้คือรักตน แบบทางธรรมเด้ รักตนมันสิ มีสติเฝ้าระวังรักษาความคิดไม่ให้ไปรักคนนั้นไปเกลียดคนนี้เอง โดยเอาความคิด เอาความคิดเอาความรู้เอาสติ อยู่กับลมเขาออกมา อยู่กับลมไม่ได้ บ่ได้แปลว่าอยู่บ่ได้ แต่ว่าเป็นสำนวนโวหาร เออถ้าอยู่กับลมไม่ได้ก็อยู่กับความรู้สึกในกาย เออลมหายใจก็คือในกายนี่อันหนึ่ง คือกายในกายอันหนึ่ง เออเวทนา อันเป็นสัพพัญญะก็คือความรู้สึก อันเกิดจากอาการปิติ ที่เกิดจากความบ่คิดนึกถึงผู้อื่นก็เลยเอิ้นว่าสติสัมปชัญญะ อยู่แต่กับสิ่งนี้ ถ้าเฮาอยู่ เฉพาะลมหายใจมั่งความรู้สึกในกายมั่งที่จริงจิตมันควบคุมทั้งเบิดอยู่แล้วล่ะมันรู้ทั้งเบิดอยู่แล้วล่ะ จิตผู้รู้กับผู้รู้กับจิตกันเดียวกันนั่นแหละ บอกหลายศัพท์ซื่อ วันนี้ถ้าเฮาไปคิดถึงคนอื่นเรียกว่าไปรู้ผู้อื่นก็ได้ เมื่อไปคิดถึงแต่คนอื่นความกังวลก็เกิดขึ้น ความสงสัยก็เกิดขึ้นความพอใจและไม่พอใจก็เกิดขึ้น ปฏิฆะอาฆาตก็เกิดขึ้นเด้ นั่นแหละเห็นบ่ล่ะ แล้วก็ ความ เศร้าซึมโศกเหงาเศร้ารอเกิดขึ้น เรียกว่านิวรณ์ห้า ถ้าภาษาบาลีว่า เขาบอกภาษาเฮา เวลาใด ยามใดก็ตาม ที่เราไปคิดถึงคนอื่น ความพอใจและไม่พอใจก็เกิดขึ้นเรียกกากามฉันทะ เออถ้ามีกามฉันทะ เออ คือความพอใจความบ่พอใจกันแนบเนียนแน่นิ่งอยู่ในกัน เมื่อมี กามฉันทะเกิดขึ้นแล้ว ความวิจิกิจฉาคือลังเลคือสงสัยเรื่องนั่นเรื่องนี้กับคนนั่นคนนี้ก็เกิดขึ้น เมื่อลังเลเมื่อสงสัยเกิดขึ้นความฟุ้งซ่าน หมายถึงคิดไปต่างๆนานาสารพัดสรุปเอาสรุปเหตุผลอย่างลงบ่ได้เลย เรียกว่าอุทธัจจะกุกุจจะ นะสัตว์ ฟุ้งคิดไปหาข้อสรุปบ่ได้ อย่างนั้น อันนี้ปฏิฆะ ก็เกิดขึ้น จากว่า ความอาฆาตความบาดหมาง ความบ่พอใจนั่นเอง ถ้าเวลาใดถ้าเราคิดถึงคนอื่นเราจะมีอาการนี้ความรู้สึกนี้ เพราะเราไม่เอาความรู้สึก มาอยู่ในตัวเอง เออเพราะว่ามันไปมัวรักมัวหลงแต่คนอื่น ความรู้สึกไปติดกับอยู่กับผู้อื่น ภพก็ไปเกิดแล้วเนี่ย เป็นภพแล้วเด้นั่น เกิดจากจิตคือความคิดเออเมื่อคิด รู้อยู่กับผู้อื่นเห็นแต่ผู้อื่นวิจัยวิจารณ์แต่ผู้อื่นความรู้สึกพอใจและไม่พอใจเกิดขึ้นนั่นแหละภพ บ่แม่นว่าตายเราจังไปดอก กามภพรูปภพอรูปภพที่พากันท่องท่องมานั่นน่ะ บ่แม่นตายเราจังไปไปก่อนตาย ไปก่อนที่ร่างกายจะแตกดับสลาย เฮาเป็นผู้ไปสร้างมันไว้ในขณะที่เฮามีชีวิตอยู่ บ่แม่นตาย เน่าไปแล้วจังไปเด้เออ เมื่อเผาไปแล้วจังไปแล้วพากันมาคำนวณหาผู้นั้นตายแล้วไปเกิดไสฮะ ไปเป็นหยังฮะตกนรกอยู่บ่ฮะ เนี่ยที่บอกว่าอยากรู้อะไรเนี่ย เออก็ให้ หาก็ให้รู้ตั้งแต่ตอนมีชีวิตอยู่นี่แหละ ไม่ใช่ว่าไปรู้ตอนตายอันนั้นมันนำมาบอกกันบ่ได้แล้วเข้าใจว่าล่ะเออคนบ่ตายนี่ได้เอาเรื่องต่างๆมาบอกให้ฟังอยู่เดี๋ยวนี้ คนที่ยังไม่ตายนี่แหละเนี่ยเว้าอยู่เดี๋ยวนี้แหละเดี๋ยวมาแจกแจงรายละเอียดพวกความคิดพวกเจ้าเมื่อคิดถึงบุคคลผู้ใดผู้หนึ่ง เออปรุงแต่งนึกคิดไปนั่นความลังเลสงสัยฟุ้งซ่านรำคาญหงุดหงิดยังก็เกิดขึ้นย่อมก่อเกิดแห่งความพอใจมั่งและไม่พอใจมั่ง ความรู้สึกที่เราพอใจและไม่พอใจนั่นแหละคือภพ เออบัดนี้มาแยกย่อย ส่วนมากก็สู่อบายภพมากที่สุด ถ้าไปพอใจรักใคร่กับบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งสัตว์อันหนึ่งสิ่งของอันหนึ่ง นั่นแหละ อบายภพเกิดคือเก่าเด้อ เออ พอใจ ในบุคคลที่รัก นะ บ่ฮู้ล่ะสิเป็นสัตว์เดรัจฉานหรือสิเป็นเปรต พอใจ ในสิ่งของที่รักพอใจในบ้านในรถในหน้า เออระวังเปรตระวังเดรัจฉานกับกรรมกึ่งอย่างแต่ว่าถ้าไม่เกิดถ้าเกิดความไม่พอใจอารมณ์ไม่พอใจเกิดขึ้น เออ ไม่พอใจทั้งคนไม่พอใจทั้งสัตว์ เออไม่พอใจทั้งบ้านทั้งหน้าและเรื่องราวต่างๆนรกล้วนๆอันนี้ นี่แหละถ้ารู้ให้มันรู้ตอนนี้รู้ตอนที่มีชีวิตอยู่นี่ เออ ตายไปแล้วมันบ่มีผู้ใดนำออกมาเว้าได้เพราะมันตาย หมายถึงคนผู้นั้น นั่นแหละจึงบอกว่าให้รู้แจ้งในตนเถอะให้รู้แจ้งในตัวเอง เออถ้าเฮาบ่หนีออกจากตัวเองมันรู้แน่นอน คำว่าหนีออกคือคิดอย่าไปคิดหนีออกจากตัวเอง ที่เพิ่นบอกว่าสติสัมปชัญญะหรือรู้สึกตัวทั่วพร้อมหรือจิตคือผู้รู้ผู้รู้คือจิตยังให้รู้อยู่ไส รู้อยู่ในกายเฮาเอง เมื่อไหร่ที่เราหนีออกจากกายตัวเองสุขและทุกข์ย่อมเกิดขึ้น นะแต่เมื่อไหร่ที่เราอยู่ในกายแห่งตนเอง สุขทุกข์เกิดขึ้นไม่ได้นะเป็นสั่นเด้ มันจะเห็นเองดอกอันตัวลึกว่านั่นน่ะ มันก็ไม่ได้ลึกอิหยังดอกหน้ามันก็พอกลางๆพอหูได้นี่แหละ เพราะว่าลึกก็บ่แม่นว่าสิ จนหูบ่ได้ดอก นั่นแหละผู้ใดก็มีความคิดได้คือกัน ผู้ใดก็เคยโมโหไหม เออ บ่หาตั้งแต่เอาอันคนที่เคยสร้างกันมาก่อนดอก เอาลูกเจ้าของบุคคลอันเป็นที่รักนี่ เออ บ่เอาลูกกับพ่อกับแม่เจ้าของก็ได้ เคยโมโหพ่อแม่บ่ เวลาพ่อแม่ด่าหรือว่าบ่ถูกใจ เฮ็ดบ่ถูกใจนั่นเคยโมโหบ่ นั่น โมโหในขณะนั้นถึงว่า ใจขาดตายในขณะนั้นไปนรกเลยนั่น เออ ลูกก็เหมือนกันนั่นก็เป็นบุคคลที่รัก พ่อแม่ก็บุคคลที่รักลูกก็เป็นคนที่รัก เวลาใส่มันบอกมันเหตุนั่นเหตุนี้เดี๋ยวจักหน่อยก่อนอันนั้นก่อนอันนี้ก่อนแล้วมีเหตุผลหลายอะไรอย่างในการถกเถียง โมโหบ่ ไม่พอใจแม่นบ่เออหัวใจวายตายตอนนั้น ล้มหัวฟาดพื้นตายตอนนั้นไปนรก เนี่ยมันธรรมดาบ่ จังว่าแบบแม้พอใจ แม้พอใจก็ไปเกิดไปพวกเจ้าไอ้ที่เขาบอกพอใจในมารดาบิดาก็ช่างหรือพอใจใน ลูกในหลานตัวเองก็ช่าง เนี่ยยังเวียนว่ายตายเกิดที่นี่ ส่วนมากมันอบายเด้ เดรัจฉานก็อบายเด้นะก็ว่าเดรัจฉานก็ดี อย่างสั้น ความที่ไปสวรรค์ได้มีแต่ความเสียสละออกเด้ นั่นแหละ พอใจในการให้ทานเออพอใจในการให้ทาน ทานตัวนี้เมื่อคิดถึงเมื่อไหร่ก็เกิดความสบายใจเมื่อนั้นแม่นทานไป สิบปีแล้วก็ช่างคิดถึงก็สบายใจ เออมันบ่ได้กังวลกับมันเด้แต่มันสละออกไปแล้ว มันแล้วไปแล้ว นั่นแหละพอใจในการให้ทานทานผ้าอาบน้ำฝนทานบาตรทาน เฮ็ดกุฏิวิหารทานหยังก็แล้วแต่เถอะ สบายใจเรื่องนี้ แต่ถ้าถ้าคิดถึงบุคคลสัตว์สิ่งของ นะจะมีความคิดนึกปรุงแต่งลักษณะ นั่นอันนี้นั่นแหละเกิด แต่ถ้าคิดถึง อันเป็นผลทานอันเป็นผลศีลอันเป็นการสวดมนต์อันเป็นหมดนี่เออแต่พ่อได้ไปสวรรค์นำเขาอยู่ นี่แหละถ้าว่าให้รู้ก็ให้รู้ตอนเป็นแบบนี้ บ่แม่นว่าตายแล้ว แต่จังว่าผู้ใดตายแล้วก็บ่เห็นไปบอกว่านรกเป็นจังซั่นจังซี่ก็บ่มีผู้ใดมาบอกผู้ใดไปสวรรค์แล้วก็บ่เห็นว่ามาบอก เออเพราะตัวเองไม่ศึกษาตัวเองตัวเองบ่อยู่ในตัวเองก็เลยบ่รู้ตัวเอง ไปเที่ยวหารู้แต่ผู้อื่นขนาดว่าผู้นั้นตายแล้วก็บ่ไปสวรรค์หรือบ่ไปสวรรค์ก็บ่เห็นมาบอกมันยังไปตามรู้ผู้อื่นอยู่ มาล่ะ มันบ่ได้ตามรู้ตัวเอง แหละ ถ้ารักตัวเองเด้อให้อยู่กับตัวเอง เออให้มีสติให้มีความคิดให้มีความรู้สึกอยู่ในตัวเองลมหายใจนั่นแหละคือตัวเอง เออลมหายใจนั่นแหละคือสติลมหายใจนั่นแหละคือสมาธิ นั่นแหละอยู่กับมัน รู้อยู่กับมัน แต่ลมหายใจขาดหายไป มีอาการความรู้สึกตัวทั่วพร้อมเกิดขึ้นก็รู้สึกตัวอยู่นั่นแหละ ความรู้สึกตัวของเฮาเฮาจึงให้ หลายคนที่เข้าใจคำว่ารู้สึกตัวนี่ ยังยังมีความเข้าใจว่าทำงานก็รู้ว่าทำงานเดินไปเดินมาก้าวซ้ายก้าวซ้ายก้าวขวาหรือเดินหน้าหรือถอยหลังหรือนั่งหรือดื่มกินพูดคิดยังก็ให้รู้สึกตัว ยังบ่ตรง ยังบ่ตรง อันตัวตรงๆจริงๆเขาจะเอาความรู้สึกอันเกิดจากอาการปิติขึ้นมาเลย เออเขาจึงมีวิธีการที่ว่าระบบ เทคนิคหรือว่าตั้งจุดสังเกตขึ้นมา จับจุดนี้ให้มั่นคงนะ แล้วเอาอาการปิติที่เกิดระหว่างการคิ้วมาเป็น จุดประกายหรือเบื้องต้นในการปฏิบัติให้รู้จักคำว่ารู้สึกตัวให้รู้จักคำว่าเวทนาในเวทนา เออเวทนานอกโดยความโดยความรู้สึกอันอื่นก็หมายถึงรักคนนั้นเกลียดคนนี้พอใจและไม่พอใจ สุขกับทุกข์อยู่กับผู้อื่นนี่นอกๆเวทนาในเข้ามาอีกที่เข้าใจที่ เวทนาในกายเนี่ย ยังยังนอกอยู่เด้ตัวนี้ คำว่าเวทนานี่อีกอันหนึ่ง เวทนาทางกายนี่ร้อนหนาวเจ็บขาเออปวดหิว เนี่ย บัดนี้เราจะเอาเวทนาในเวทนาเข้าไปอีก ก็เลยเน้นย้ำว่าให้เกิดความรู้สึก ในกายเราเอง คืออาการนิ่มๆหน่วงๆคือความรู้สึกนิ่มๆหน่วงๆก็ว่า ความรู้สึกที่เรา ให้ทุกคนเริ่มต้นฝึกในตนเองจับจุดนี้จับหลักนี้ไว้ก่อนเป็นที่หนึ่ง คือนิ่มๆหน่วงๆกลางหน้าผากนึบๆกลางหน้าผากเรียกว่าจุดอุณาโลมจุดอุณาโลมนั่นแหละ ในภาษาบาลีก็ว่าจุดอุณาโลมแต่ว่ามันแปลว่ากลางคิ้วกลางหน้าผากนะ พระนารายณ์กลางหน้าผากก็ว่าพระโขนงกลางคิ้วก็ว่า นี่อุณาโลม ระหว่างกลางนี่ แต่ว่าทุกคนอยู่กับสิ่งนี้เถอะ เออถ้าคนฝึกไปแล้ว เริ่มต้นฝึกก็ธรรมดา ก็สิคิดยากแน่ ดูลมหายใจเข้าออกกับอาการปิติเกิดขึ้นหรืออุณาโลมระหว่างกลางคิ้วอยู่กับมันเท่านี้แหละ เออ อาศัยเวลา ทำให้บ่อยทำให้มากถึงนึกถึงเมื่อไหร่มันก็เป็นดอกเนี่ย ไปเรื่อยๆเรื่อยๆต่อไปลมหายใจมันก็หายเอง เออแต่ว่าเราบ่มีความคิดอย่างปุ๊บ อาการปิติเกิดขึ้นเลยนี่เวทนานี่เวทนา เออเป็นผู้ทรงฌานเดี๋ยวบัดนี้ ทรงฌานเจริญฌาน ทรงเจริญหรือ รักษาความเป็นรักษาจุดใดจุดหนึ่งไป บอกภาษาว่ารักษาจุดใดจุดหนึ่งในความรู้สึกของกายตัวเอง รักษาลมหายใจคิดถึงลมหายใจ รักษาความรู้สึกที่มันเกิดนิ่มๆนวลๆเรียกว่าทรง ทรงรักษาประคองกันเดียวกันนั่นแหละ เนี่ยมันอยู่ในระหว่างความรู้สึกนี่อยู่ระหว่างกลางคิ้วกันหน้าผากตัวเอง นะนั่นแหละจึงบอกว่าถ้าอยู่ในลมหายใจ แล้วถ้าแม้ลมหายใจหายไปก็อยู่กับความรู้สึกอันเป็นอาการปิติหรือที่เกิดขึ้นระหว่างกลางคิ้วกลางหน้าผากเอิ้นอุณาโลมอยู่แค่นี้แหละยืนเดินนอนนั่งจนเกิดความคล่องความเคยชินเออเวลามัน หนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือน เออเห็นผลน่ะไปก็ดี เออเสียผลเปรียบเทียบเอาให้เอาง่ายๆบ่ได้ลึกลับเด้ ถ้าเฮาอยู่กับลมหายใจนี่กับอยู่อาการปิติอุณาโลมนี่ สุขทุกข์ก็ไปเกิดขึ้นบ่ได้ เออถ้าเฮาบ่อยู่เด้ หมายถึงความคิดของเฮาไปหา บุคคลที่รักหรือ ความกังวลเร่าร้อนเกิดขึ้นโลดความกังวลความสงสัยความโศกเศร้าความเศร้าซึม คิดถึงคิดฮอดเห็นบ่ความเป็นห่วงความเป็นใยต่างๆเกิดนั่นแหละอารมณ์เกิดโลดภพเกิดโลด แต่เทียบเอาที่บัดนี้มาเทียบที่ว่าเฮาอยู่กับลมหายใจหรืออยู่กับอุณาโลมเฮามา สุขทุกข์มันไปเกิดขึ้นกับผู้อื่นบ่ได้หรอก ถ้าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเฮาก็คืออุเบกขา และเอาปีตินั่นแหละเอาปีตินี่แหละ ที่เป็นเหตุให้เกิดสมาธิเลยจากว่า ตัวปีตินี่แหละ คอยเอื้นว่าปีติสุขเอกัคคตาเนี่ยอยู่กับความรู้สึกอันนี้อิ่มเอิบกับอยู่ซึ่งนี้เพิ่นเอิ้นศัพท์เทียบว่าปีติสุขเอกัคคตา เออมันสิไหลลึกเข้าไปสู่ความว่าความเห็น เห็นสิ่งทั้งหลายทั้งปวง เออบุคคลสัตว์สิ่งของ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป อันนี้มันก็ฟังจนชินแต่ว่าคนบ่เข้าใจว่ะ พยายามที่หาคำเว้าหรือสิ่งที่คนเห็นได้ง่ายๆมาเปรียบเทียบให้ฟัง บัดนี้ถ้าถ้าคำว่า ถ้ามัน เรียกว่าเมื่อมีมีอาการปีติแล้วเออปีติแล้วเฮาประคองไว้จิตเลื่อนว่าจิตตั้งมั่น จิตตั้งมั่นก็เลื่อนว่าสมาธิก็ว่าสมาธิแปลว่าจิตตั้งมั่นในความสงบ ในความสงบ ในความสงบอันนี้บ่ได้แปลว่า เฮาบ่เฮาบ่เห็นอันอื่นเฮาบ่ได้ยินสิ่งอื่นเด้ เฮาบ่เห็นบ่แม่นว่าเงียบบ่รับรู้บ่บ่รู้จักหยังเด้ สมาธิมืนตาเด้อันนี้เออตาเฮาก็เห็นเขาย่างไป เออตาเห็นเขาย่างไปแต่ว่าเฮาบ่ไปคิดไปนึกถึงคนที่เดินไปนั่นแหละความรู้สึกพอใจบ่พอใจ สงสัยนั่นนี่มันเกิดได้บ่บ่เกิด เออถ้าที่เว้าเรื่องว่าอนิจจังอนัตตาตะกี้เขายืนอยู่จุดนี้เขาย่างไปจุดนั้นนี่ก็ได้เข้าใจว่าล่ะ เกิด มันเดี๋ยวเขาก็ย่างลับตาเข้าไปหายไปแล้วนี่ก็ได้เออคิดเข้ามาแนวนี้ก็ได้ จริงๆไม่ได้คิดหรอกตอนที่มันอยู่จังซี่เออตอนที่มันมันออกมาแล้ว มันก็สิเป็น ความรู้อีกอันหนึ่งดอก มันจะมันจะมาเปรียบเทียบเอ อันนี้เกิดอันนี้ก็ดับเมื่อกี้เขาก็เห็นเขาย่างมานี่ เออเขาก็บอกกันเวกว่าเวกว่าเขาก็ไปเนาะแน่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเลย อันนี้ เออตอนตอนที่ตอนที่เขามาบอกกันบอกอยู่เดี๋ยวนี้ มันเป็นการระลึกภายหลัง เป็นปัญญาก็ว่า เป็นเห็นอนิจจังอนัตตาก็ว่าเป็นเห็นความเกิดดับก็ว่า เออเห็นสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีสิ่งนี้มีอีกแล้วเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปก็ว่า นั่นแหละมันมันเอามาเทียบที่หลังพอได้เป็นคำบอกคำบอกซื่อๆหรอกคำบอกคำแนะคำ ชี้แจงแนวทางซื่อๆหรอก แต่ตอนที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบันขณะนี่แหม เออ เฮาอยู่กับลมหายใจนี่อยู่กับอาการปิติอุณาโลมเฮานี่ เนี่ยคนยังงอกๆมานี่เฮาบ่คิดนี่แหม นี่ได้หม่องมันอยู่จักว่า เอออันนั้นมันเว้าให้หลังพอเปรียบเปรยฟังซื่อ นี่ได้หม่องมันอยู่ เออ หยุดคิดถ้าบ่คิดนึกปรุงแต่ง ให้มันเป็นจังซั่นให้เป็นแบบนี้ความทุกข์มันที่เกิดมาจากไสความกังวลที่เกิดมาจากไสความสงสัยที่เกิดมาจากไส ปฏิฆะอาฆาตพอใจและบ่พอใจสิมาจากไสเพราะว่าเด้เออเพราะทุกอย่างเกิดจากจิต เออ ฉะนั้นนะจึงบอกว่าเอาความรู้สึก มาอยู่ในลมมั่งมันอยู่ในกายตัวของเองมั่งจึงบอกว่าถ้ารักตัวเองเด้อ ก็ให้อยู่ในตัวเองนี่แหละอย่าไปคิดถึงคนอื่นอย่าไปอยู่กับผู้อื่นถ้ารักตัวเองนี่ทั้ง คนที่เห็นความเป็นจริงโดยธรรม สิ่งทั้งหลายทั้งปวงหาความจีรังยั่งยืนบ่ได้สิ่งทั้งหลายทั้งปวงบ่ว่าบุคคลสัตว์สิ่งของดินฟ้าอากาศ ล้วนแล้วแต่มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาและก็มีความเสื่อมสลายแตกดับเป็นธรรมดาแต่เป็นคนก็ว่าตายสัตว์ก็ว่าตายต้นไม้ก็ว่าเสื่อมสลายแตกดับสูญหายว่าไป ถ้าบ่ไปคิดถึงอื่นๆ ถึงอันอื่นผู้เกิดบ่ได้ ความกังวลความสงสัยปฏิฆะอาฆาตความพอใจถ้าเกิดบ่ได้ความโศกเศร้าความซึมเศร้าความหวังความล่อเกิดบ่ได้ เออที่มันเกิดได้เพราะว่าเฮาคิด อยากว่าละบัดจึงบอกว่าคนมาตั้งมั่นอยู่กับลมนี่กับอุณาโลมนี่พอแล้ว บ่หาแต่ไปอีหยังมากดอกเพียงแค่ปฐมฌานก็เข้า สู่นิพพานได้ดอกนา เออเพิ่นอธิบายไว้แปดระดับสมาธิรูปฌานสี่อรูปฌานสี่แปดระดับรวมแล้วจะเป็นเครื่องข่มหรือว่าเป็นเครื่องอยู่ เออเพื่อให้รู้สิ่งทั้งหลายทั้งปวงมีความเกิดมีความดับสิ่งทั้งหลายเคลื่อนไหวสู่ความแตกดับถ้าเราไม่คิดไม่นึกกับสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เฮาตาเห็นหูได้ยินรูปรสกลิ่นเสียงนี่นะตาเห็นคนไหมรูปไหม เออตาเห็นนั่นนั่นนี่นี่บ่ว่านอกบ่ว่าในหรือ มันจะเกิดขึ้นจากนิมิตปฏิภาคนิมิต หรืออุคคหนิมิตก็ว่าไป ภาพฝันมันนั่นแหละ แต่เฮาบ่นำมาคิดปรุงแต่งต่อปุ๊บนี่มันสิเกิดหยังขึ้นได้มันเกิดบ่ได้ นั่นแหละจึงว่าให้มั่นคงอยู่กับลมหายใจนี่กับอุณาโลมนี่ ผู้ใดตาย ในขณะจิตสุดท้ายมีแต่ลมหายใจมันบ่มาเกิดดอก เออเพราะเรื่องของสติเรื่องของปัญญา มันฟังอยู่นี่แหละเรื่องของปัญญาก็ดี เออปัญญาเกิดขึ้นจากการได้ยินได้ฟังเรียกว่าสุตตมยปัญญา เออปัญญาเกิดขึ้นจากการพิจารณาไตร่ตรองเรียกจิตตมยปัญญา ปัญญาไตร่ตรองมันก็สรุปลงได้ทั้งตัวบัดนี้เมื่อมันสรุปเหตุ เกิดแบบนี้ผลลัพธ์แบบนี้ได้แล้วเออมันแม่นจริงหรือบ่แม่นจริงของเพิ่นเวลาใดถ้าเฮาคิดถึงผู้อื่นสุขกับทุกข์เกิดแน่นอนพอเกิดแล้ว เออกูก็คิดถึงเหตุหยังกูก็คิดถึงตัวเองก็ดีก็บอกลมหายใจกับอุณาโลมเอาเท่านี้ บ่ต้องไปอีหยังอื่นอีกดอกนา เอาเท่านี้แหละเนาะพอ
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโส ยะถา
สัพพีติโยวิวัชชันตุ
สัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อาภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง ภาลัง
ภวะตุสัพพมังคะลัง
รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาสุขีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาสุขีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาสุขีภวันตุเต